สวัสดี จุงกะแม่បងប្អូន นี่ นึกว่าแบบประสบแต่เฮ้ย นี่ นี่ เห็ดมันปูนะคะ ก็วันนี้วันหยุด <laughs> นี่เลย เหมือนมันโดนน้ำแล้วมันก็บาน มือว่า รีทุร รี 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 ราสเบอร์รี่ป่านะคะ นี่ เต็มข้างทางเลยจ้า นี่เลยค่ะ ราสเบอร์รี่ป่า มือนี่ เกิดเองตามธรรมชาติเด้อพี่น้อง เสียดายนะคะ มาช้าไปเห็ดเน่าเลยเนี่ย ดู เห็ดเน่าแล้ว อันนี้เน่าแล้วนะคะ แล้วก็ไม่เอาไปเนาะ เห็นไหม ฝั่งนู้นก็เน่า เน่าไปหมดเลยค่ะ เรามาเจอช้าไปอ่ะ มันจนโดนฝนจนเน่าแล้วนะคะ นี่เห็นไหม ก็ไม่มีให้เก็บ <laughs> โดนฝน เน่าหมดเลย อันนี้ เน่าเลยนะคะ เน่า เน่า อยู่บนภูเขา เป็นไง นั่งเก็บสบายใจ <laughs> เห็ด เจอโกดังเห็ด เห็ด 180 องศา เป็นไงจ้า <laughs> เอา ดูอันนี้ โห สวยมาก นอนเก็บเห็ดสบายใจเลย ดูอันนี้เปิดผอบ อันนี้สวย ยังไม่เน่า นี่ โอ้โห ได้แกงแล้วคืนนี้ นี่ หลายบ่ เจอเยอะไหม มันโดนฝนแล้วมันเริ่มเน่าแล้วนะคะ ถ้ามาอีกอาทิตย์หน้าก็คือไปเลย เนี่ยเห็นไหม ไปแล้ว พนักงานเก็บเห็ด <laughs> เกือบจะไปแล้วนะคะ อยู่ข้างหลังอีก เกือบจะเดินไปแล้วเมื่อกี้ ลืมตรวจดู เนี่ย มันอยู่ในมอส บางทีเราก็ไม่เห็นอะ โอ้โห นี่ ป่าฟินแลนด์น่ากลัวไหม ไม่น่ากลัวนะคะ เห็นไหมเนี่ย มันจะโล่งมากเลยนะคะ ถ้าเข้าไปลึกก็อาจจะน่ากลัวนะคะ ถ้าเราเดินไปลึก แต่ถ้าปกติตามข้างทางตามอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นประมาณเนี้ย ป่าบ้านเขานะ โล่งๆ ไม่ค่อยรก ไม่น่ากลัวนะจ๊ะ ถ้าไปแนะนำก็ไปกับเพื่อนไปกับแฟนอะไรเงี้ยนะคะ เผื่อหลงอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเราเดินเข้าลึกเกินอะไรเงี้ยเนาะ เผื่อหลง มันน่ากลัวเต้ แม่เอาบองโอนเอ้ย นี่ ดบกีเนาะ เหมือนมีคนมาเก็บแล้วตรงนี้นะคะ ก็เหลือแต่อันแบบเนี้ย นี่ นี่แบบเนี้ยกำลังสวย เอาหัวแตกเลย หัวหลุด น้ำมูกไหล โอ้โห <laughs> ច្រើនខ្លាំង ពេញគ្រូเลยแน่ เยอะมากอะ เต็มถังเลยอะ
เต็ม
ฮะ
เต็มแทง
<laughs> เต็มถัง เต็มถัง โอ้โห เยอะมาก ดูเรานะคะ เต็มถังเลย แต่มิกะไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะ เพราะว่าเขาเก็บอย่างเดียวอะ Paljon vai? Sinä käveli kaukana?
Vähän tuonne kauemmas.
อ่าฮะ เยอะมากอะ Oh my god.